สวัสดีค่ะ ผู้การปคบชี้แจงแล้ว ปมตำรวจนั่งกินข้าวร่วมโต๊ะแม่ตั๊ก จากกรณีที่มีสื่อนำเสนอภาพของนางสาวกรกนก สุวรรณบุตรหรือแม่ตั๊กแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังที่มีลูกค้าแห่คืนทองที่ร้านกันเป็นจำนวนมาก อยู่ในขณะนี้โพสต์ภาพถ่ายกับชายสามคน พร้อมมีการระบุว่าคนหนึ่งเด่นงานสอบสวนและอีกคนเป็นตำรวจบิ๊กใหญ่ในบก.ปคบ.ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพ ผบก.ปคบ.กล่าวว่าจากกรณีดังกล่าวได้ทำการตรวจสอบกรณีแล้วพบว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพที่ถ่ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และชายที่ปรากฏในภาพสองรายเป็นตำรวจสังกัดตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี จริง โดยหนึ่งรายเป็นตำแหน่งรองผู้กำกับการสอบสวนของบก.ปอท.ขณะที่อีกรายเป็นผู้หมวดนายร้อย ห้าสิบสาม ปี สังกัดกกสี่ บก.ปคบ.ซึ่งรู้จักเป็นการส่วนตัวกับนางสาวกรกนกอยู่ก่อนแล้ว พลตำรวจตรีวิทยายืนยันว่าตำรวจทั้งสองนายไม่ได้มีอำนาจและหน้าที่เกี่ยวข้องกับคดีที่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวกรกนกที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้แต่อย่างใด ประกอบกับคดีดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบของกกหนึ่ง บก.ปคบ.เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปรากฏภาพทั้งสองรายไม่สามารถให้การช่วยเหลือใดๆเกี่ยวกับทางคดีได้อย่างแน่นอน จึงขอให้สังคมมั่นใจว่าคดีดังกล่าวจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ